สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้เอาเมนูสามชั้นแดดเดียวมาฝากทุกคนกันค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ กินกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนี่เข้ากันสุดๆ จะเอาไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะคะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สามชั้นแม่ลุงซื้อมาประมาณหนึ่งกิโลนะคะ อ่ะตัดครึ่งหนึ่งก่อน อ่ะเพราะว่าตอนแรกจะได้แล่ได้ง่ายค่ะ เพราะว่าเขาเส้นยาวจนเกินไป เลาะในส่วนของหนังหมูออก เพราะว่าส่วนหนังหมูเนี่ย อ่ะ เหนียวนะคะ แล้วก็ทำให้กินไม่อร่อย หั่นชิ้นตามชอบได้เลยนะคะแม่ลุงจะไม่หั่นชิ้นหนาจนเกินไปนะ เพราะว่าถ้าเราตากได้แดดดีๆนี่ทอดออกมาได้กรอบเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากได้ชิ้นที่สวยงามพยายามลับมีดให้คมนะคะ มีดของแม่ลุงก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่ลุงจะหั่นให้หมดเลยนะคะ ค่อยมาดูกันอีกที จากนี้มาทำในส่วนของน้ำหมักกันนะคะแม่ลุงใช้น้ำปลาอย่างดีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ลุงจะเคี่ยวไปจนกว่าน้ำปลาจะเดือด ใช้ไฟกลางนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำปลาเนี่ยจะเดือด อ่า น้ำปลาติดกระทะเนี่ย กลิ่นเขายิ่งหอมนะ น้ำปลาเดือดได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม สูตรนี้นอกจากจะหมักหมูสามชั้นได้แล้วนะคะ สามารถหมัก เอ่อ เนื้อหมูหรือว่าเนื้อต่างๆได้เลย น้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำหมักสูตรนี้สามารถหมักหมูได้ สองถึงสาม กิโลเลยนะคะ จากนี้ก็เคี่ยวน้ำตาลให้เข้ากับน้ำปลาให้ละลายดีเลยค่ะ รสชาติของน้ำหมักสูตรนี้ก็จะมีความละมุนนะคะ รสชาติจะนวลๆ เอ่อ ไม่เค็มไปหรือว่า จืดไปค่ะ กินกับข้าวเหนียวนี่พอดีเลย เคี่ยวด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลาย พอเคี่ยวน้ำตาลได้ที่ดีแล้วใส่ผงปรุงรส สอง ช้อนชา ถ้าใครอยากใส่ชูรสก็สามารถใส่ได้นะคะ ใส่ลงไปประมาณ สอง ช้อนชาเช่นกัน หรือถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ พริกไทยป่น สอง ช้อนชา เคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันดี ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบรสชาติในแบบที่ลุง ตวงลงไปนะคะ ก็ลองแตะชิมดูแล้วก็ปรุงเพิ่มได้ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นซะก่อน แล้วค่อยนำไปหมักกับ เนื้อหมูสามชั้น พอน้ำหมักของเราเย็นตัวลงแล้วก็เอามาหมักกับหมูสามชั้น แม่ลุงจะใส่น้ำหมักลงไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเสียดาย สูตรนี้เขาจะไม่เค็มมาก เขาจะมีรสชาติที่ละมุนค่ะ สามารถใส่ลงไปได้หมดเลย นวดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากับเนื้อหมูสามชั้น นวดจนซึมเข้าไปในเนื้อหมูดีเลยนะคะ พักทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยนำไปตาก หรือจะหมักข้ามคืนไว้เลยก็ได้ค่ะ อ่า จากนี้ก็นำมาเรียงใส่กระด้ง โหทุกคนวันนี้ตั้งใจทำแดดเดียวนะคะ แต่วันนี้ไม่มีแดดเลยแถมฝนตกอีก เอ่อ มีแค่ลมนะคะ ผึ่งลมก็ได้แค่หนังตึงๆ เดี๋ยวเราลองเอาไปทอดกันดูค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ลดลงมาเป็นไฟกลาง นำสามชั้นของเราลงไปทอดให้สุก อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ทอดออกมาแล้วสีไม่สวย แล้วก็ ทำให้ไหม้ได้ง่ายๆยิ่งถ้าตากไม่ได้แดดนะคะ เหมือนที่ลุงตากในวันนี้ ยิ่งทอดออกมาได้ไหม้ง่ายได้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เวลาทอดเนี่ยต้องคอยหมั่นคนด้วยนะ คนบ่อยๆเลยนะคะ ใครอยากทอดสามชั้นออกมาให้กรอบๆนะคะ ตากแดดด้วยแดดจะจัดเลยนะคะ ทุกคนให้แห้งดีเลย แล้วค่อยนำมาทอดจะได้สามชั้นแดดเดียวที่มีความกรอบ อ่ะ ประมาณนี้ก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวแม่ลุงขอทอดเพิ่มอีกสักหน่อยกลัวทานเพลินแล้วไม่พอกิน ทอดออกมาแล้วสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนยิ่งถ้าได้แดดดีๆนะคะ คงน่ากินมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะทุกคนสามชั้นแดดเดียวทอดออกมาแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ นี่ขนาดไม่ได้ตากแดดเลยนะคะ ได้แค่ลม เอ่อ ทอดออกมาแล้วได้สีขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ในส่วนของรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะ สูตรนี้อร่อยแน่นอน กินกับข้าวเหนียวนี่เพลินเลยค่ะ หรือใครจะเอาไปปรับ เอ่อ เป็นสูตรทำขายก็ได้ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ